เอาละครับท่านผู้ชมท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง TAKTV นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวปืน M4 ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูเลยครับ ปืนนี้บวกอัตราการยิง2แม่นยำ1นะ ลดมันเสี่ยงนะผมลืมแล้ว นะ ผมก็แต่งชุดมาเข้ากับ ธีม M4 นะเป็นสีน้ำเงินนะ เฮ้ยเงียบไปสิ เอ้ย ที่ผมบอกนกเงียบอะมัน จี้หลังคาเป็นอะไรไม่รู้ เอามาได้เวลาแล้ว เฮ้ย แม่ง โอ้ผมเห็นคนละโอ้ยโอ้ติดตรงไหน M4 ไม่เอาแบบเนี้ย ไม่ได้เหรอทีนี้ ลงเล่นศูนย์นะ มันยิงกันอยู่ก็ไปให้มันยิงกันไปเราจะไม่เจียกนะ เราจะไม่ยุ่งนะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ผมเห็นมันแล้วมันน่าจะเห็นผมเหมือนกันแหละดูจากลักษณะแล้ว นั่นไง โอ้โห สองทาง ทำไมผม เกิดมาโชคร้ายอย่างนี้ เจอทางเดียวก็บ้าแล้ว คนยิงเล่นไม่ค่อยเก่ง แม่งเอ้ย มันไงกูตายกูว่าแล้ว เมื่อกี้เรารีวิวไม่เต็มที่นะครับผมมาเลยมารีวิวในเซิร์ฟฟรีตายแทนนะ มารีวิวในเซิร์ฟฟรีตายแทนนะครับเป็นในโฟ ผมสุ่มได้1วันกับมี24ชั่วโมง นี่ ถ้าดูโดยภาพรวมก็ถือว่าใช้ได้ครับปืนนี้ skin สวยนะครับ มี ลาย อันนี้สายฟ้าอยู่ข้างๆมัน นะ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีลายสายฟ้านี่ นี่ เท่ครับโคตรเท่ ไอ้ เดี๋ยวผมยิงดู นี่ เป็นไงลั่นอย่างเร็วครับสำหรับคนที่แบบสายบวกสายจุดจมแบบ แนะนำนะครับใช่เลยเนี่ยอย่างเร็ว เนี่ยลั่นอย่างเร็วครับเพราะมันบอกลั่นสองครับแม่นยำหนึ่ง อย่าไปเล่นดูเลยครับ นี่ครับ เนี่ยครับเข้าหัวไปแล้ว นี่ครับหัวอย่างเร็วครับบวกแม่นยำเลย เนี่ย เนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยครับ หัวครับ นี่ครับหัวตรงนี้ครับ ผมก็อยากจะได้ค่ะวันครับแต่ผมไม่มีเงินเติม ได้แค่บัตรเอาบัตรฟรีไปสุ่มแล้วมันได้ขึ้นมาผมก็เลยมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับ หัวครับเข้าหัวนะครับ เนี่ยครับหัวหนึ่งเม็ดนะครับ มันบวกแม่นยำหนึ่งครับ เนี่ยดูนะ เนี่ยโอ้ยเข้าหัวแล้วครับทำไมไม่ตายครับไม่ตายครับเอาทำไมไม่ตายล่ะครับงงครับ เอางง โอ้ GM ไม่ไหวเนี่ย GM แบบนี้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไหวไม่ไหว โอ้หัวทุกเม็ด รู้สึกจับปืนนี้แล้วมันมีพลังไงไม่รู้ โอ้ยอัดตัวทุกเม็ดเลย <laughs> อุ้ย อุ้ยโดนยิงหัวโดนไก่ยิงหัว โอ้ดีเสียตัวนี่ยังไม่เป็นเดี๋ยวผมโชว์เล่นใหม่ นะ โดยภาพรวมก็ประมาณนี้ครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงนี้นะครับ สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง TK TV นะครับ และสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ